วันนี้ดูข่าวนะครับขำมากเลยนะฮะ แล้วก็แค้นใจมากนะครับ มึงพูดเหมือนว่าประชาชนโง่ยังไงไม่รู้ นะฮะ มีสสคนหนึ่งนะน่าจะผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ จัดตั้งพรรคใหม่กำลังตั้งพรรคใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้ผมอ่านข่าวอยู่ มันบอกทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชนอีกแล้วนะครับ พวกมึงอะหลอกได้แต่คนแก่ๆนะคนรุ่นพ่อรุ่นแม่กูเนี่ยนะครับ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมึงไปหลอกเขาไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วครับมุกเดิมๆของพวกมึงเนี่ยนะดูแลประชาชนนะครับไม่เอาก็คือไม่เอาคนขี้โกงนะครับ คนคอร์รัปชันไม่เอานะฮะ พวกมึงทุกคนเนี่ยรวยๆทั้งนั้นเลย ไปตรวจทรัพย์สินได้เลย นะ100 ล้าน200 ล้าน1,000 ล้านยังมี เป็นไปได้ยังไงอะ พวกมึงรวยได้ยังไงอะนะครับ คุณไม่ต้องพูดหรอกนะฮะต่อให้มึงเป็นอาจารย์นะครับจบด็อกเตอร์สูงๆ มึงคิดว่าเด็กเขาเชื่อไหมคำพูดของพวกมึงเนี่ย นะ คำพูดของพวกมึงไม่มีค่าแล้วนะครับ ความเชื่อถือไม่มีนะครับ มึงไปดูดิ ม็อบแต่ละทีเยอะไหม มีแต่วัยรุ่นเยาวชนนั้นน่ะอนาคตของชาตินั่นน่ะ นะไม่เหมือนแก่ๆหรอกไอ้เหี้ยไปกราบตีนใครก็ไม่รู้สสแม่งจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วยังไปกราบตีนเขาอีก มึงรู้ไหมมึงอายลูกหลานมึงบ้างเปล่าถ้าลูกหลานมึงเห็นน่ะ มันน่ะต้องกราบตีนเราเหี้ยเพราะเราเป็นคนจ่ายภาษีให้มันแดก วันนี้เจอสสพูดโอ้ยเหี้ยมึงดูถูกประชาชนน่ะก็จะบอกง่ายนะ ดูถูกประชาชนมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องหวยแล้วไอ้เหี้ยบอกตรวจไม่เจอนะครับ มึงคิดว่ามึงออกมาพูดแบบนี้นะตรวจสอบแบบนี้ มึงกำลังตอกย้ำนะครับว่าประชาชนโง่ ทั้งที่ประชาชนรู้ว่าเขาซื้อเท่าไหร่ ไม่ต้องไปถามสสหรอกว่าเอ้ย ไอ้นั่นคือไม่ต้องถามหรอกนะครับ ต้องถามหรอกประชาชนเขารู้นะ มีอะไรก็ต้องถามทนายมีอะไรก็ถามสส ประชาชนต้องการอะไรพวกมึงก็รู้ดี ประเทศนี้ควรเปลี่ยนแปลงแบบไหนมึงก็รู้ แต่มึงไม่ทำ ดีนะมีพรรคการเมืองพรรคใหม่เกิดขึ้นมานะครับ พรรคการเมืองพรรคนี้นะทำให้ประชาชนรู้ เยอะนะครับเรื่องที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน นะฮะ ผมชอบพรรคนี้มากนะครับแล้วผมจะเลือกพรรคนี้แน่นอนนะครับพรรคการเมืองเพื่อประชาชนนะฮะ ใจต้องถึงและอย่าไว้หน้าใคร นะครับอย่ามาเกรงกลัวอย่ามา คือพรรคร่วมอ่ะมึงจะเกรง